โอ้เจอแจ็คเหมือนกัน แต่ late ถ้าไป late อะฝั่งนู้นน่าจะโหดกว่าฝั่งผม เก็บสองใบ เพราะ turn สองมันมีแจ็คแล้ว turn สองมันมีตัวเล่น ไทม์ไลน์ใช่ไหมใช่ไหมป๊าบนั่นไงว่าแล้ว
Got more scars than years and got a lot of years.
เฮ้ย เดี๋ยวลืมไปฝ่ายมี Mystic Shot โดนยิงแน่ นั่นไง ลืม คนลงไปนี้ เมื่อกี้พลาด พลาดอย่างแรง มิสพรีเกาแล้วกัน เพื่ออนาคต
You're looking at Ionia's secret kept ten times running.
แปลงร่าง
Proud to be sailing, but this looks fun too.
เฮ้ย ลัคกี้ยังวะ ทำไมผมเล่นเด็กนั้นไม่เคยได้อย่างนี้
If it's a people problem, I'm your man. Honoring Acacia by pounding bad guys. Chase them down! Move out!
สับแจ็คเข้าไป
You're up, Chumbucket.
Catch them all.
งงละสิฮ่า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 
Keep 'em back!
โอ้ยตายละสองทีตาย ไม่ unit ฉันยิ่งไม่ค่อยมีอยู่เนี่ย
Look, a thing.
Elle, that's not ours.
Turn หก วายไหมเฮ้ยเดี๋ยวดิเฮ้ยทำร้ายกันเหลือเกิน
You dropped something.
I dropped everything!
โอ้โหดร้ายโหดร้ายกันจัง
Our hearts beat in rhythm with the bellows.
The sump rot got me good.
Cut you a deal. Look at that quality. See it up close.
Steel sharp!
อ่ะเป็นไงพลังเสือโคร่งไม่ดิต้องเปลี่ยนมุมลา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 วินินน
I learned my scars.
Sword, staff, fish, nothing speaking to me.
ก็ไม่คิดตีอะทำเป็นหลบเดี๋ยวบัฟเลือดแล้วโดนสวนตีตายเราก็จะพอไปเลยอะไรยิงอ่ะเอ๊ะมันมียิงเหรอนะไม่ได้เล่นสคากาวนะมีโทแชนมีบัฟเลือดที่ในแมปเลือดมีดอ่ะใส่มีดอ่ะใส่มีดแล้วก็ฟล็อกฟล็อกหรือโฟกนะ F L O C K
Got a whetstone? Gotta sharpen my lamp.
อืม
Temper the steel, strengthen the metal.
อ่าพร้อมตีอะ
Any takers?
Don't let my size fool you!
มันบวกสองใช่ไหมมันบวกสามเหรอ สวยละสิ ไอตัวนี้นะเป็น Quick Attack อะ เนี่ยแล้วก็มันกัน
I'll try anyone once. I... I've got these.
Nothing escapes my watch.
ไม่ โหเสริมก่อแบบน่ากลัว โหใบนี้เล่นคู่สักขากานี่น่ากลัวมาก
Worthy of the Winter's Claw!
มันยิงสองรอบมัน
Worthy of the Winter's Claw!
น่ากลัวตรงนี้นี่แหละ ผมตีถ้าเป็นผมผมตีผมบอกเลย แต่ผมเชื่อว่าเขา ก็จะตี
I'll prove myself to the War Mother!
พลังศรัทธาผมยิ่งใหญ่ พลังศรัทธาเป็นสิ่งดี
Love the attitude. Ready the torches!
เธอหน้าเทิร์นเจ็ด บอกผมทีว่าเจ็ดเออเทิร์นหกอะ
Alert the village!
แจ็คเท่าไหร่ละ ห้าสี่ ไม่กล้าตี ยอมรับจากใจว่าไม่กล้าตี
Hey, Captain, how's the ship holding up?
Still full of holes after you taunted that sea monster, you dolt.
Patient, cautious, and quiet. This is our way.
Lefty loosey.
Fino.
เฮ้ยเดี๋ยวมันใช้แกรนสวป ใส่ได้ลืม เราก็จะโดน
Let me show you what I can do.
อ๋อเขา ลงมายิง ลืม นั่นไง ยิวลงเหรอ เฮ้ยเอาจริง อ๋อมันจะได้แบบตีได้เรื่อยๆ หรือเขามีอะไรฆ่าผมอีก
Delish.
โอ้ล่ะล่ะ
Get shipwrecked. Bury me at sea.
ยังไม่เวลไม่เอาอีกเหรอ
What?
แย่สิเราใช้
Edvin, come here, handsome.
ไอ้นี่
Hello, dear.
ไม่ ได้ด้วย
What have you got us into now?
ไม่ทำอะไรไม่ได้
Can't really.
นกเอ๋ยจงมานกรอ แหละไม่ได้นก
Hammer never fails.
สวยแล้วไม่มียูนิตแล้ว
Let's see what you can do.
อืมฟอร์ดใบไม่คุ้มมาตอนนี้ เนี่ยโดนยิง เนี่ยทำไมตามเมื่อกี้นายไม่ลงมา
Edvin, come here, handsome.
Hello, dear. What have you got us into now?
Proud to be sailors, but this one's fun too.
Kip and I will scout ahead. Won't we, Kip?
เราก็จะฆ่าหมอนี่ได้ อือฮึ โอ้ไม่มีวันตาย อ้าว ไงมันตาย <laughs> ไงมันตายวะ ไหนนี้ งง What เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เจ็ดแปด ฮิวฮิวใครยันนี้กันปะฮิวนี่ดีกว่า
In your name, I have rekindled the hearthblood.
Let the name die, boy. It means nothing anymore.
เฮ้ยใส่ให้ผิดคนอีกแล้วเออ
Fighting is my first language.
ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีอะไรขายได้เลยเหรออ๋อลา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  เจิดเจิดเจิดฮิวได้ปะ ช่วยไหม เฮ้ย ทำอะไรไม่ได้ โอ้ยรอดตายแบบสุดๆ <laughs> เออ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 จีเนียสปะล่ะจีเนียสปะล่ะ ไม่จีเนียสแล้ว อะไรดีอะสเกล
Fighting food and cooking evil. Uh, switch those.
ฉันมี unit เท่านี้ นายจะเอายังไงอะ
I love a man with style.
Heard it all before.
โอ้กายยิงตัวเองแล้วแบบให้ตัวเบิ่มเบิ่ม ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ออนบิโลบีเนี่ย <laughs> แต่ฟอร์ดไบใหญ่ก็
I love a taste of the action.
ไม่มีด้วย
Sounds like we have a problem.
Soup's on your head! <laughs>
Oh,
หึมันไม่นับหรอ แอนนาลีแฮสตักแค่มีสตั๊กไปแล้วนะ นายไม่นับอย่างนั้นเหรอเพื่อน
I found my family, my bloodkin.
เล่นแล้วก็เปลี่ยนอาวุธไม่ได้ด้วย อ้า ไม่มีใครช่วยได้เลย
Somebody hold my beer.
ตายหน้าจบเพ เฮ้ยเดี๋ยวเราลงไปนี้แล้วก็ใส่อาวุธได้นี่หว่า ทำไม ความผิดพลาด
Now this is what good looks like.
ทำไมเราไม่ติดอาวุธวะเมื่อกี้ ทำไมเราไม่ลงไปแล้วติดอาวุ ธ
It's just blood, darling.
If they're out there, I'll spot them.
มันจำนวนเยอะเลย เฮ้ย มือฉันเพียบเลยนะแต่เป็นอาวุธทั้งนั้นเลยอะทำอะไรนายไม่ได้เลยสักใบ เอาอย่างนั้นเลยนะ นายเนี่ยเออ ฟอนไบหมด
It's nothing personal.
ไม่ดิ
Look out for Reavers!
เออต้องอยู่อย่างนี้ หมดมุกแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
Light the signal fire.
Who's next? Bring it on! Got more scars than years, and got a lot of years.
โอ้มีบวกหนึ่งบวกหนึ่งแค่ตัวเดียวเอง
Huh?
ไม่ใช่อะไรหรอก เปลี่ยนเล่นไม่มีอะไรทำ กันโดนโป๊กสาขากาวประดับประดา นายเนี่ย เป็นคนดี
Temper the steel, strengthen the metal.
Huh, wordplay. Very good.
ยานยิงยานเป่าป้ากระเป๋ายิงฉุบ ไปนี้แล้วกัน ไปไหนเดีย อืม กันไหมกันกัน เนินปูชิโนบิจินแปลงร่างเป็นเสือ stat ห่างกันไม่เท่าไหร่
Fighting is my first language. Here comes my molten friend.
แต่โอเวอร์สามสี่ตัวนะครับ โอเวอร์เวมสี่ตัว นี่แหละวิชาเน้นปูอาวุธ
Ah.
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ